ใส่เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ดูหัวใจฉันหยุดอู้อู้มันเท่ที่สุดใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้หนู โอ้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 
เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ เราอยู่ในขโมย Brainrot ในเวอร์ชั่น mod มาอีกแล้ว นี่คือ Secret มาถึงก็มาเลยครับ Brainrot God 35 ล้าน นี่เจ้านักกล้ามบัลเล่ เจ้าวัวดาวเสาร์ Brainrot God Brainrot God Brainrot God มาอย่างรัว Brainrot God อีก อันนี้ mythic โอ้นี่ ตัวใหม่ ปั่นจักรยาน โอ้โห ชิคเลสเตเลียอะไรนะ เงินไม่พออ่ะ750 ล้าน750 ล้าน เงินไม่พอ เงินไม่พอทำไงดีทำไงดี มีอันไหนที่แบบโอลาวาอีเวนต์โอนี่ก็ตัวใหม่ อันนี้คือ ลาวา อ๋อ นี่กระไมมาดุมดุง โอเค อยู่ที่บ้านไหม โอ้โห Brainrot God Secret ออกมาเพียบ เนี่ยฮะกระไมมาดุงดุงนะครับ ขอบคุณมากสำหรับเงิน ให้เงิน 50 ล้านต่อวินาที ราคา 10 billion อันนี้เป็นลาวานะฮะกระไมมาดุงดุง ขวดพริกขวดเกลือ มาเตโอ 10 ล้าน มาเตโอ แล้วก็ลอสตาลาเลลิโตส มาโอ้โห มารัวๆ นี่ก็ตัวใหม่ครับ mythic ตัวใหม่ เครื่องโปรแกรมก็มีอยู่ ลาวาก็มี เริ่มอีเวนต์ลาวาได้ใช่ไหม อีก 8 นาทีอีเวนต์ลาวามา เจ้าตัวนี้ก็ตัวใหม่ โอ้โห ออกก้าครับ ออกก้าเดินมาเองอะมาเลยออกก้า ออกกาเลโลออกกาละล่ะ เดินมาเอง เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมมันหลายปุ่ม อ๋อทำเป็น rainbow ก็ได้ ทำให้ขโมยไม่ได้ก็ได้ โอ้โห ฟังก์ชันเยอะ เจ้าจักรยาน มานี่ก่อนเร็ว จักรยานชื่ออะไร เอาไม่ออกเสียงให้ฟัง ไบซิคเลเตล่า ชิคเลเตล่า ไบซิคเลเตล่า โอ้ อ่านออกยากมาก นี่คือเจ้าจักรยาน bicycle แน่นอน เป็น diamond นะฮะ เจ้าตัวนี้เป็น secret ให้เงิน 3.5 ล้านต่อวินาที ราคา 750 ล้าน เทียบกับ secret ตัวนี้ อันนี้ 10 billion โอ้โห คนละเรื่องเลยกาตาติโนเนียอนิโน ตัวนี้สวยมาก อันนี้เป็น diamond ด้วยอ่ะ สีอย่างสวยตัวนี้ชอบมาก ความน่ารัก สีสัน โอ้ อันนี้คือ Los Tralaleritos นี่คือออกแต่ mythic ขึ้นไปหรือเปล่า คือตัวหายากออกง่ายมาก จะออกกาจะออกกา ออกกาเลโลออกกาลาล่ะ ตัวใหม่ อ้าว ไม่มี index ให้ดู แต่มีตัวใหม่ โอ้โห ตัวใหม่แน่นอนครับ ตัวนี้ก็ตัวใหม่ครับ อันนี้เจ้า อันนี้ Brainrot God พิซิโอเน่ เบคาชิน่าพิซิโอเน่เบคาชิน่า เป็นรถที่เป็นนก มีเท้าเดิน เป็น Brainrot God ราคา40ล้านนะฮะให้เงิน 225,000 มารัวๆโหอันนี้ก็ตัวใหม่อีกเจอทุกตัวเลยครับ เอสเปรสโซ่ ซิโนลา เอสเปรสโซ่ซิโนลาเป็น Brainrot God 25ล้าน ให้เงิน 70,000 มองด้วยหางตา มีไฟด้วยที่ปากเป็นแก้วกาแฟเหมือนกับเจ้าบัลเล่แต่อันนี้ไม่เดินบัลเล่อันนี้คือเดินส้นสูง เหมือนเป็นคุณนาย ทรงคุณนายใช่ไหมคุณนายคุณนาย ไม่ต้องแบบกดอีเวนต์อะไรเยอะโอ้จักรยานจักรยานโอ้เมื่อกี้ตัวใหม่เมื่อกี้ตัวใหม่จักรยานมานี่จักรยานมานี่เดี๋ยวก็น่าจะมาอีก โอ้มาทุกตัวเลยครับ <laughs> มาครบทุกตัวเลยโอ้ มันต้องอย่างนี้สิ นี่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  เอ๊ะอันนี้คือ จระเข้เครื่องบิน3ตัวเล็กจระเข้ที่เป็นร่างล้อ3ตัวเหมือนกันฮะโอ้มีหลายตัวเลยอ่ะ อันนี้ให้เงิน 50,000 เป็น Brainrot God ราคา12ล้านคนละตัวกับตัวนู้น อันนี้คือเป็นเจ้าหมูดาวเสาร์ อ่ะตัวนี้เอาก่อนแล้วกัน Los Tralaleritos แล้วก็ฮะ กดตัวเดียวทำไมไป3ตัวเลยเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆนี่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 ร่างรวมมาร่างรวม Brainrot God Lucky Block โอ้ออก้าเป็น diamond โอ้โหคือไม่ต้องเก็บก็ได้นะเดินดูอย่างเดียวก็ได้ สวยดีคืออยากเห็นแบบนี้ในเกมปกติบ้างไงอาจจะรอหน่อยก็ได้นะ คือรอแล้วแบบมีความหวังว่าจะได้เจอ คือไปรอในเกมจริงไม่ได้เจอเลยครับมันเสียเวลามาก มันต้องเฝ้าตลอดด้วยไงนี่ร่าง golden แล้วก็นี่เจ้าเอสเปรสโซ่นะฮะ แล้วก็ลอสตาเลริโตสโอ้โหโครงกระดูกก็เดินมา เป็น golden ด้วย พอต hotspot แชร์ Wi-Fi ครับ มีทุกตัว secret มาทุกตัว โอ้ เก็บเลยเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน โอ้นี่ตัวเก่าก็มา วันชาติสหรัฐ ตัวนี้ก็มาครับ20ล้าน Brainrot God ตัวนี้ก็มาครับตัวนี้ใน mythic ที่เป็น lucky block ไม่เคยเจอในเกมจริงที่เดินมาแบบนี้ แต่จริงๆน่าจะเดินมาได้นะแต่ว่าแทบไม่ออกเลย เมื่อก่อนนี่คือยังเจอบ้างหลังๆนี่คือเนี่ย เดินมาไม่ต้องเปิด lucky block กอริลล่าแตงโมนะฮะแล้วก็เจ้าเทอร์โบ 3,000มารัวๆมารัวๆนี่มาอีกแล้วเกตติโนนี่ออนิโน นี่จระเข้เครื่องบิน3ตัว <laughs> เป็นเวอร์ชัน Lost แล้วก็เจ้าเสือ diamond นี่ได้เห็นตอนเดินหน่อย มีแอนิเมชัน secret มา Las Tralaleritas Las Tralaleritas ในเวอร์ชันโกเก็บมาหมดแล้ว เจอหมดแล้ว เจ้าเกตติโนนี่ออนิโน โอ้มาอีกแล้วครับ เจ้า hotspot โครงกระดูก hotspot มา เดินเล่นมือถือระวังรถชนนะข้ามถนนนะ โอ้ spider spider เอ๊ะแต่หน้าเป็นลิงเหรอ ชิมปาเซนี่สไปเดอร์นี่นี่ จริงๆเป็นอีกหน้าหนึ่งไม่ใช่เหรอ แสดงว่าตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหคือมันเยอะมากที่ไม่ได้เจอฮะ โอ้อะไรมาเนี่ยอ๋ออีเวนต์ลาวาลาวา ลาวามา โอเค นี่ติดลาวา hotspot ฮะ12 ล้าน hotspot ลาวามาเดินเร็วมาก เอาอันนี้ออกไป อันนี้ออก อันนี้ออก อ๋อโดน2อัน นี่วิ่งมาเร็วมาก Brainrot God ตัวใหม่ลาวาแล้วก็นี่เจ้านิวเคลียร์ นิวเคลียร์เป็นลาวาไหมลาวาด้วยเห็นไหมโอ้โห นิวเคลียร์ไดโนเสาร์ อู้ ลบเลย <laughs> มาถึงก็ลบเลย ลบเลยลบเลยลบเลยโอ้โดน2ตัวไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆนี่ไง spider มันต้องแบบนี้สิแซมมาแซมินี่สไปเดอร์นินี่ โอ้โหอันนี้ก็ตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ไหมอ๋อนี่ตัวเดิมตัวเดิมเป็นลาวานี่เสือลาวาโอ้นี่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  แป๊บนึง เธอตัวนี้วิ่งไม่ทันโจต้องดักรอแล้วล่ะ คือตัวอื่นมาเยอะมาก เยอะจนแบบ จุใจจริงๆ ตัวธรรมดาแทบไม่ออก ออกแต่ตัวหายาก ยังไม่มีตัวไหนให้เงินเป็น billion นี่ spider มาอีกแล้ว spider ตัวนี้นี่คือร่างปกติ เอ๊ะแล้วอันนี้คืออ๋อเป็น diamond เป็น diamond Lucky Block มา Lucky Block secret เป็นลาวา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ตัวนี้ก็มา นี่ก็มาครับตาลาเลโลตาลาล่าลาวา ตัวนี้ตัวนี้โอ้โห รอตัวนี้มาเจ้าสามตัวตัวเล็ก คุณนายเอสเพรสโซลาวา นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เจ้าอะไรนะ ลาสวากิตัส ซาโตนิตัส น่าจะเป็นวัวตัวเล็กหรือเปล่าแต่เหมือนหมูมากกว่านะหมูหมูหมูเจ้าหมูลาสวากิตัส ซาโตนิตัสในเกมจริงอยากเห็นแบบนี้บ้างจัง แต่มันยากเสียเหลือเกิน อ่ะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ